นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนามะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมากูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรีอิติลีกันหาชูชโก โมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติพิโสภควานะลีติ อิติมานิยม อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนามะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมากูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรีอิติลีกันหาชูชโก โมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติพิโสภควานะลีติ อิติมานิยม อมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนามะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรีอิติลีกันหาชูชโก โมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติปิโสภควานะลีติ อิติมานิยม อมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนามะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรีอิติลีกันหาชูชโก โมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติปิโสภควานะลีติ อิติมานิยม อมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนามะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรีอิติลีกันหาชูชโก โมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติพิโสภควานะลีติ อิติมานิยม อมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนามะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่ไม่ได้กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรีอิติลีกันหาชูชโก โมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติพิโสภควานะลีติ อิติมานิยม อมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนามะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่ไม่ได้กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดง ผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโก โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติพิโสภควานะลีติ อิติมานิยม อมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมนนามะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดง ผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโก โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติพิโสภควานะลีติ อิติมานิยม อมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมนนามะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดง ผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโก โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติปิโสภควานะลีติ อิติมานิยม